ยาสนังกันตา พุทธังเชตวามารังสวาหานัง เข้าสู่ การประมูลพระ ประจำเดือน วันที่ 25 ครับ ก็มีทั้งหมด 20 รายการ พร้อมทั้ง พระให้จับฉลาก ผู้สนใจก็ติดตามนะครับ ผู้ต้องการศึกษาก็ติดตามเช่นเดียวกัน และ น่าสนใจมากวันนี้ องค์สำคัญเริ่มออกมานะฮะ พระวันนี้ก็มีพระสายเหนียวแล้วครับ สายเหนียวเนี่ย ก็ ลพบุรี หูยานลพบุรีสุโขทัย พระล่วงหลังลังปืนหลังลายผ้าอะไรพวกนี้นะฮะ เริ่มต้นเลยนะครับ <coughs> องค์ที่หนึ่งครับ พระพิมพ์ ปกโพพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ 1,000 องค์ที่สอง พิมพ์ทรงเจดีย์ วัดพระแก้ว ด้านหลังมีตาคุด 1,000 องค์ที่สามเป็นพิมพ์ใหญ่สง่างามนะครับ พิมพ์คมชัดลึก 1,000 เช่นเดียวกัน องค์ที่ห้า อยู่ในกลุ่มยอดขุนพล เป็นสีขาว ที่ผมเคยเรียนให้ทราบไปแล้วนะฮะนี่ก็ 1,000 เช่นเดียวกัน
องค์ที่สี่ค่ะ
องค์ที่สี่ครับขอโทษองค์ที่สี่นะครับ และองค์ที่ห้า
1,000เหมือนกัน
1,000 เหมือนกันครับองค์ที่ห้าเป็นโลหะทอง เนี่ยฮะ เสด็จพระเจ้าประทับอยู่ในซุ้มเสมา ด้านหลัง มียันครับ 1,000 เช่นเดียวกัน ต่อไปจะเป็นองค์ที่หก องค์ที่หก ฝังเพชรพลอย หลากสี ด้านหลัง มี รอห้าหลากสีเช่นเดียวกัน 2,000 ฮะ องค์ที่เจ็ด องค์ที่7ก็เป็นพิมพ์ใหญ่ ซึ่งต่างกับพิมพ์ทรงเจดีย์เมื่อสักครู่นะนี่เป็นพิมพ์ใหญ่ ความสง่างามอีกรูปแบบหนึ่ง 2,000 ครับ มีผงตะไบทองนะฮะ แล้วองค์ที่8ครับ ฝังพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่า กุพระธาตุพนมครับ มีผง ในการสร้างพระหลายชนิดผสมรวมอยู่ด้วย แล้วด้านหลังมีเป็นพระเนื้อโลหะ ปกโพ ไม่ใช่ปกโพครับ
นะ
บัลลังก์นาคปก ฝังอยู่นะครับ 3,000 ใช่ไหม องค์ที่ไหนนะ
องค์ที่แปด
องค์ที่8ถูกแล้วครับ 3,000 องค์ที่9นี่ ใช่พ่อเจ้าพบ ที่สุพรรณบุรีฮะ แล้วพระพิมพ์เนี้ยมีพระราพญารณชัยชาญยุทธก็พบครับ 3,000 ฮะ
เป็น
เป็นพระนางพญาหัวตัดพิมพ์ใหญ่สีดำ
ผงถ่าน องค์ที่เก้า
องค์ที่9นะฮะ องค์นี้องค์ที่9นะ
ค่ะ เท่าไหร่คะ
3,000 ครับ องค์ที่10มาแล้วครับนางฟ้า ผู้ปลูกบ้าว่านหอมอยู่บนเบื้องบนสวรรค์มนุษย์ไม่มีนะครับ นำว่านมาถวายเสด็จพระเจ้า เพื่อ ให้เสด็จพระเจ้านำมาผสมทำพระ และนางฟ้าผู้ดูแลพวกนี้ อยู่เบื้องบนสวรรค์นะครับ ชื่อว่าดาสุภัก ท่านก็เลยถวายนามให้เลยว่าเป็นว่านดาสุภักมีกลิ่นหอมครับ100 กว่าปียังหอมอยู่มากครับ ปรกโพ ว่านดาสุภักครับ
เท่าไหร่
องค์ที่10ใช่ไหม
เท่าไหร่คะค่ะ
3,000 ครับ ต่อไปองค์ที่11แล้วครับ สมเด็จนางพญาดำหลังอุ สังราชสุไกเถื่อนสคทพบที่พิจิตรครับ 3,000 ครับ ต่อไปเป็นองค์ที่12สมเด็จนางพญาสุโขทัย เป็นเนื้อดินแดงนะฮะ สร้างเมื่อพ.ศ. 1906 โดยพระแม่เจ้าสากิยานี ทราบว่ากรุงสุโขทัยเป็นเมืองขึ้นของกรุงศรีอยุธยาแล้ว จึงให้สร้างพระไว้เป็นที่ระลึก เรียกสมเด็จนางพญาครับ สวยมากครับ เป็นพิมพ์กลางนะฮะ 3,000 แล้วก็ไปองค์ที่12
13ค่ะ
องค์ที่13ครับ ซุ้มกอกำแพงเพชรครับ พระฤาษีสร้างครับ 3,000 องค์ที่14ใครที่ชอบพระรอดหรือพระสีดำเนี่ยมาแล้วครับ วัดจามเทวีนะฮะ และผู้พบคือเสด็จเจ้าโตพรหมศรีครับ เสด็จพระเจ้าเป็นผู้พบ พระรอดดำครับ พระรอดดำ 4,000 นะองค์นี้เพราะมีน้อยมาก เราค่อยๆเอามาแจม องค์ที่15นางพญาดำกรุวัดมหาธาตุสุพรรณบุรีครับ พระฤาษีสร้าง
ผงสุพรรณใช่ไหมคะ
เรียกว่า ผงสุพรรณหรือนางพญาดำสุพรรณนางพญาสุพรรณสีดำพระฤาษีสร้างนะฮะมี 2-3 ลักษณะ หน้าตาไม่เหมือน กับพระ โดยทั่วไปจะหน้าตาจะเป็น ไพทางนางฤาษีครับ 3,000 ครับ แล้วก็ องค์ที่16มาแล้วครับ จิ๋วแต่แจ๋ววัดปากน้ำครับ หลวงพ่อสด สร้างไว้ สมัยพระองค์ท่านมีชีวิตอยู่นี่เป็นรุ่น3นะฮะผมมีอยู่หลายองค์หน่อยรุ่น3แจกบ้างให้บ้างเอามาเข้าสู่รายการบ้าง คมชัดลึกสวยงามมากครับ วัดปากน้ำ หลวงพ่อท่านสร้างหลวงพ่อสดท่านสร้างนะฮะท่านมีชีวิตอยู่ทันนะ 10,000 ครับ ที่วัดไม่ได้หรอกครับ ผมดูคลิปมาแล้วผมจึงกล้าพูดเต็มปาก แล้วก็มาแล้วครับพระกริ่งไทย
กิ่งก้าวหน้าใช่ไหม
เป็นกิ่งก้าวหน้า เหตุที่ได้ชื่อว่ากิ่งก้าวหน้าเพราะแทนเทวดาทั้ง9พระองค์ ที่เฝ้าถ้ำ12คูหาอยู่ รอจนฝ่าเจ้าของจะมารับของจึงจะกลับไปเกิดได้ และผู้เป็นเจ้าของสมบัติในถ้ำ12คูหาคือสมเด็จพระพ่อเจ้าโตพรหมรังสีครับ ถ้ำ12คูหาเนี่ยอยู่เมืองกาญจนบุรีนะครับ และ กิ่งก้าวหน้าเนี่ย ผู้พบคือพระยารณชัยชาญยุทธนะครับ
ไม่ใช่สมเด็จพ่อ
มี2ตอน 3ตอน
อ๋อ
มี2ตอน3ตอนวัดไตรของข่อยก็มีวัดพระแก้วก็มี
ใช่ใช่เท่าไหร่คะ
ตะกี้บอก 10,000 ครับ แล้วก็มาละ ไกเซอร์หายเงียบไปนาน เอาก็เอาออกมา องค์นี้เขาจำได้ว่าเคยเอาออกมาแล้วพอใกล้มือก็หยิบออกมานะฮะ ทรงไกเซอร์เสียนบาทขาวนวลมีแป้งโรยพิมพ์ติดอยู่ นะครับทรงไกเซอร์ 30,000 ครับ วันนี้ใส่ไกเซอร์ออกมาองค์เดียว ทีแรกจะไม่ได้ออกด้วยไล่ไปเอ๊ะวันนี้ไม่มีไกเซอร์ก็เลยไปเอามา แล้วทีนี้ก็มาแล้วครับ องค์สำคัญมาก ไปหาให้ตายก็ไม่เจอหรอกครับเพราะไม่มีท่านสร้างพระองค์เดียว พระท่ากระดานนะฮะ พระท่ากระดานเนี่ยเป็นเนื้อชินเงิน มีแร่ดีบุกตะกั่วปลอดและผสมด้วยทองเหลือง ถ้าเป็นสัดส่วนที่ผสม แต่ส่วนใหญ่จะเป็นตะกั่ว ส่วนใหญ่ถึง 80-90% เป็นตะกั่วนะฮะ เมื่ออยู่นานไปคือหมายความว่าหลังจากสร้างแล้วพอมีอายุ ก็จะมีไขจับ นะฮะ แล้วสีจะออกมา ตัวพระนะจะออกมาออก เป็นสีลูกว่า จะออกแดง นะ พระพวกนี้ เช่น พระร่วงหลังรางปืนหลังลายผ้า หรือพระท่ากระดาน สูตรในการสร้าง ลักษณะเดียวกันเพราะพระฤาษีสร้างแล้วหน้าตาก็ดุดุ เพราะยุคนี้เป็นยุคสายเหนียว ตีกันฟันกันแทงกันนะฮะ นั่นยุคนั้น นี่เสด็จพ่อเจ้าท่านทำกรอบไว้อย่างดี และก็ท่านบันทึกไว้ว่า ต่อถวาย ท่านเจ้าคุณพิน มีองค์เดียว ผมก็แข็งใจ ดูที่ใครจะ <laughs> คิดยังไงก็เอาเข้ามาสู่ให้เป็นสีสันนะครับ 90,000 ครับจริงๆไม่ได้แต่ก็ถ้าจะเอาก็ให้ นะเอาเข้ามาสู่รายการเพื่อให้เป็นสีสันสวยมากแล้วท่านเรียกไว้อย่างดีเลยครับ แล้วก็ ปิดท้ายรายการนะครับ ให้ดูข้างหลังก่อน หลังลายผ้า จะมีหลังลายค่าหลังรางปืน นะฮะ ดูข้างหน้า เป็นพระร่วงหลังลายผ้า ขอมสร้างครับ หน้าตาจะดูดุ เพราะยุคนั้นจะเป็นยุคที่ตีรันฟันแทงกัน นะฮะแล้วก็ ทำไมจึงหน้าตาออกมาดุดุเพราะเป็นยุคของขอม เขตนั้นเป็นเขตที่ขอมปกครองอยู่ ช่างหลวง ผู้ที่มีสตางค์มีอิทธิพลนั้นสร้างได้พระ ธรรมดาไม่มีสิทธิ์สร้าง ยุคนั้นนะฮะ แล้วข้างหลังเนี่ยเป็นแอ่งบางทีเป็นรางเป็นรางเลยนะนี่เป็นแอ่งแล้วก็มีลายเป็นลายผ้า เหตุที่เป็นลายผ้าเพราะใช้ผ้าปิด ผ้ากด เพราะยังไม่แห้งทีเดียวไง ก็สวยมากครับ หน้าตาดุ แล้วสวยมาก ผมบอกแล้วว่าเล่าให้ฟังว่าวิธีการสร้าง ทำด้วยตะกั่วเป็นส่วนใหญ่ ผสมด้วย ประหลอด ทองเหลือง ทองแดง กระส่วนผสมจะออกมายังไงก็ตาม นะ พระประเภทนี้รวมทั้งท่ากระดานด้วยนะฮะ พอนานวันขึ้นสีก็จะเปลี่ยนออกมาเป็นสีอย่างนี้ เขาเรียกสีลูกว่าคนโบราณเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้น ผมมีน้อยองค์แต่เอาเข้ามาเป็นสีสันในรายการ องค์นี้ 200,000 ครับ พระประมูลจบลงแล้วครับ ทีนี้ก็จะเป็นพระ ที่ให้เป็น รางวัลจับฉลาก ผมไปค้นมา ลูกอมครับ ลูกอมเนื้อดิน เมื่อสมัยก่อนใช้มีดใช้ หลาวหอกแขน มีดสั้นมีดยาว สู้กันมีดพก มีดโต้ ท่านใช้ดินสร้างนะฮะและแกร่งมาก แล้วก็เขียนไว้ด้วยโต แล้วมีหู เป็นลวด พร้อมที่จะแขวนได้ ก็เรียกลูกอมพ่อโตล่ะครับ เป็นองค์ที่หนึ่งที่จะใช้ในการจับฉลากนะครับ ลูกอมพ่อโตครับ สร้างที่วัดไตรคลองคอยราชบุรีครับ แล้วก็มาแล้วครับ วัดพระแก้ว อีกองค์หนึ่งเป็นองค์ที่สองที่ใช้จับฉลาก เป็น ฝังเพชรพลอยนะฮะเพราะฉะนั้นพระผมแจ้งทราบหมดแล้วนะครับ พระมีอยู่20รายการ พร้อมทั้งพระที่จะให้จับฉลากกัน ดังนั้นคนที่เข้ามาสู่รายการจับฉลาก ก็อย่าลืมนะฮะต้องบอกอะไรนะ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ด้วย ท่านถึงจะมีสิทธิ์นะครับ อย่าไปคิดอะไรมากเรามาร่วมกันสนุกเจริญศาสนาครับ ผมมั่นใจว่าผมยังทำรายการอยู่อีกนาน ขอบคุณมากหลายคนก็ อะไร หวังดี ขอให้ผมหายไวๆผมหายแล้ว ถ้าไม่สบาย 2-3 วันมันก็เป็นของปกติ ตอนนี้ก็ 90% แล้ว ก็ สังขารหนอ โอเคครับขอให้ทุกคนทุกท่านที่ติดตามศึกษาไปด้วย และมีอะไรจะแนะนำพูดคุย ทักท้วง ทำได้ครับเพื่อทำให้ รายการของเรายังคงอยู่ ขอให้ทุกคนโชคดีมีพระดีไว้บูชาและมีเงินใช้ตลอดกาลครับสวัสดี